ป้าทุกคนมัวเฟินหิวหนาวนะเฟินผ้าลุผ้าเต๋อไมากินหนาเลยทุกคนเฟินเดยโอ้เฟินแล้วเฟินแล้วอาหารกินหนากินในมันกิดเลาะมาแถวห้องเลยพี่น,น้องเฟินเดยหมูครูเพิ่นมาเป็นหมูเป็นพุงคือเดียวกันแล้วกนะินหนาแล้วกลับคืนไปหาพี่น้องหมอคนละคักใส่สมใบมะขามต้องปลายเลยจ้าไพ่ลูกใหญ่ใจห่างเลยแต่ต้องไปเลย สบายดีสบายดีพี่น้องห้างจานที่พักกันค้นคุณไปใส่หน้าเลยเนาะมือก่อนปะปานเนพินเนเ่นไปจับอืงพี่น้องเอ้ยไม่คลิปเนาะมันไปจับอื้องสองไปเลยพี่น้องไปเบงนี้เ้เปยปะปานสองดีดมกะเลยวัดจงไว้ว่าสิมาตม้มใส่บบมาค้ามอ่อนน้ทุกคนนี่แต่ว่าถ้าถิมาขัางหมอกัอนททุกคนอ,อันนี้ก็ไม่ยักนีเี่ย หมอต้อืมเขากันนะทุกคนพาดหนองโลผ้อตูน่ะข้างหมอต้มอืมเขุ้กันนะเท่าบนะอืเท่าละ ล่มร่มมล่มล่มวันนี้มีลี่นรอสินเสีีบนะแต่งป้สมัยซิปีที่แล้วใส่ได้เยอ้าแสดงว่าห้าวสูงขึ้นไม่ต่ำหรอสูงกินตกี้มันเพียงนี้อยู่ลอกสบห้ากับตัวนี้แลอหกสี่หน่โแต่สมัยซิปปีที่แล้วห้ากับเตี้ยกว่านี้เงี้ยเลี้ยงหลอดหกสิบตัวได้ปะลอหกสนึงโอ้ยแค่สันถาุ ลอยเจ็สไป,ปกวดน่งปานทองได้ลอยเจปานทองได้แบบอยู่พี่น้องพี่น้องสินตัง้งไต่มมสมัยซิปีท่เลส่เอม้มในพีในหนอ,ง,อ,องมีเลี้ยงตาตีอวมูมากลเออซาสอคาลอยหกสปายนะเท่าไรเนี่ยเจาะใหเจาปานกลางอันนี้ไม่ยืดลอยเจ็ดสเออจูเบาละนเบาหน่ลอยเจ็ดสหมด ี่น้องให้เลยยืงให้ไหมยืงเผาได้ยืงเผายืงเผาจับใี้นองเตรียมไว้แล้วอันนี้ก็คือ,อสมพอดีสมพอดีเลยสมบ <มา S 2> <า>ัติคามใบมะขามเอาไวพี่น้นองใช้สมุนไพรลงไปจะกะใส่เกลือ เกลือแล้วก็แป้งนัวอ่ายีเนาะใส่อายีเนาะห่อหนึ่งได้ไหมเนาะตัวเดือนหน่อยเดือนหน่อยเดี๋ยวได้ดีกน่าเออเนาะห่อร์หนึ่งพาบ่อมากเหรอพรมันบ่อมาก่ะ หมอหัวเลยนีเด <c ười> ้ทุกคนอึ้งห่างเาก็สิเอาลงหมอเลยพี่น้องหมอพดพัก่ะอึก็เจ้าค้ายหนาลูกประมาณเท่าน้วะซองลอยกลัวสามลอยนี่างเงีหมอพัก่า Và khám tốt thay lời ใหญ่ห้างเลยใส่ลงไปเลยโบใส่มือกใยังและะ้วแม่ยังไม,นะม่ส,ส,สมแหง้อก่อนหัวหัวหัวะนะเสียเลยนอนใส่สมคามอ่อนอ่อนถัาใบมคามอ่อน ไม่ให้เรื่อมกันเป็นพังผืดใน,ม,น,ม,น,นมือนะฮามอเท่านั้นกำลังว่ามึนซาแบบว่าอาจจะเกิดจากห่าเห็ดเบียงมาเลยเนะาะฮัจับถุกถุกถุบเอยียงยำนวลกัมึนเื่อกายยำนวลกับมึนดีว่าชิพ่าเพิ่นไปหาหมอไปเคยเป็นแน่ยพี่น้องว่าชิพ่าเพิ่นไปพาตัดนะตามเขาไปเบิ้งนนดๆเขาจะบอกว่าตรงพาตัดเพิ่นว่าฟาฟาตัดเลยนะสิดได้เช็ดเบียงได้อยู่บ่เพินนะ่นะยึดกับตรงยึดเห็ดเบี้ยก่อนนะพี่น้องไปพาไปหาหมอเลยไรกันนี่ มีเรื่องกระหยานพาตัดใหญ่เอาพาตัดในมือเอามันต้องพาตัดเอาที่ว่ามันเป็นพังผืดอ่ะมีเรื่องคิดนักตอนนี้นล้วี่น้องเอาใกล้จะฉีดพระทวนเจี๊ยบเนาะตาตัดแล้วมันก็เศร้าเอาโม่ข้าเจ้าเที่ยนจบมาแล้วมันก็เขาไปเบิ่งแล้วมันก็มีคนเศร้าเนาะเขาก็อันนี้แล้วอ่ะก็เซ้าแล้วนี่น้อง บรรยากาศนี่นี่นะพี่น้องอ,อ,อ้อบรรยากาศอยู่ไฮยูนาดิสครับทำไมซาดบ้านเฮานะเาหนว่ากิดะไเห็นให้เอีกและไหวเนาะผูเกิดเป็นเงาเป็นค่้ยกับหยาบวมีหยาบวมีอะไพป่นอะใครจะหน้าคัตดห้องเนหน่อาเฮาก็ออกกะกับซูปน้ำใส่นะทุกคน บรรยากาศทงไฮทงนาบ้านเฮาหนับเย็ยนๆนี่นะโอ้ข้าจะใช้จันก็ไม่ได้ตัดฟังนะอยู่หายอยู่หน้าสดิมขี่รถจักมาไปเดอนขี่รถไทยบบปานเป็นกะอันนั้นเป,ป็นปุ๊กมันพี่น้องอันแรมีเรื่องหลักษาประเด็กพี่น้องม,มีเรื่องหลักษาปร,ระเด็กตุ๊กเอือ ว่าบอกอีได้พี่น้องเอ้อไหวพี่น้อง FC เห็นพี่น้องก็เห็นคือเก่าหลักใส่ประแดกพะน่ะใส่ใบมะขามลงไปแล้วเป็นได้ไหมฮู้หอนบ่าขึ้นยามหน้าอย่างนี้แม่เอ้ยเจอว่าเผาไก่ดินแหงกระแลงไหลงัวนอะไรก้วยว่าสตางค์กับไปอยู่แหละตะกี้มาต่างกับตี้มันไหลงัวนให้ทุกคนแม่เน่า บมอมี่มากินนะอ่ะอ่ะมีเรื่องกินบมอมี่อนเออเอ้าคุณมี่บัวมันนะเอาเตนี่เอาเดี๋ยนี่ครึ่งถุงเลยแนวมันนะเวลามากก็เอาแน่วแล้วถือเอาไปปลูกข้ามาเอาไปปลูกฮัลโหไม่ใส่อะไร่ะเอื้อเช้ดาวเอามาจะเส็บปวดหมองมี่นัง นังคักนังแน่ทุกกนเด้อนันองน้ำผึงบัวใหญ่ๆนังน้ำผึงเหมนเด้อครับพี่น้องดีจิตั้งเรียบขาวได้ไมเมืน่อนี้บ่มีหมดริกตั้งใจิกขาวก็ได้

ตุ่มอื่องใส่ได้ทุกคนก็สิไปใส่ประเด็จกทกั้หน่อยเขียวมาพีกูป้าพี่น้องกําลังพูดคักๆนะตุ่มอื่องฮะนะปุ้ยทุกคนจะแสบแท้ ป้าทุกคนมัวเฝินหิวหนาวนะเฝินผาลูก้าเต่ามากินหนามเลยทุกคนฮันเดอโอ้เฝินแล้วเฝินแล้วหากินน้ำกินในมันกิดเลาะมาแถวห้องเลยเฝิน้องฮันเดหมูครูเพิ่นมาเป็นหมูเป็นพุ้งคือเดียวกันเลยเนาะกินน wow, ้ำแล้วกัดเศษไปหากินหยาโตอล้วนี่สักรนิอื่นไงมักินว่าเด้อมากินยูพิเดอร์ว่าซัหนามยูพีไม่ใหญ่นั่นไก่ย่างมากเลยนาะ ฟานหรือผัดเป่าฟานร้านมาเผื่อเดดิแลนกระตุยกระตุยมาละแลนมาแล้วแลนมาแล้วอ้าวกตุยกระตุยมาแล้วผ่นอ่ะเดแลนนมาแล้วแลนน้อแล้วอ,วววอู้ยูฟียุฟีอ้ขอกินแค่หนามก้อนจักน้อยพ่านะกินหยาก็จักน้อยฉันเลิกกินแล้วตัวไนหน่อยแลนแลงมาอลไรไปเนองทางเด็กไปกินวะเดผ่านจีฮาทางลงแอ่ว ลงมาแล้วแม่โอ้ขอกินยาอยู่แคลมกันเล็กน้อยสิลงกินน้ำมาสันว่าเดี๋ยวได้ชีลงอะไรพี่น้องเจ้าตาเบิ่งเด้อเอาเอาเด็หาทางลงให้เห็นอยู่หุ่นท่านหน,นังกระยางเด้งเด้งลงมาอลไรทุกคนอ้าวเดีลงไปกินแล้วอ้าวพี่น้องโอ้ไม่ใหญ่ไม่อีกแล้วไม่ใหญ่หมักกระดิ่งมาแล้วโอ้หิวน้ำแม่งหิวน้ำแม่งมาขอกินกระเด้อจังสิไปกินยาเท่าแค่มในปู่ปวนันยางลงมาเลยทุกคนนี่ อยู่น้ำแห้งเด้เพื่อนว่าฝุ่นไม่ใหญ่เน่้อยแล้วน่ะเอียกเขากินน้ำแน่เ <c oughs> ขากินน้ำแน่อ้าวกินปลาเย็นปลายเออมาพีมาพีเอยู่ทางนี้เด้อเห็นไหมน้ำอยู่ทางพี <c oughs> กินเนี่ย,ยเ,เพื่อนเนาะเออออ้บางพีซุ่มกินแล้วกันโลาให้กินหยาดีเทิงนะเออก็คือคหอนหอานะพี่น้องเนาะเกิดเอินเ,าเาราเราล้านมากินน้ำอยู่พี่พากินน้ำซะก่อน จะไปกินหยาตัวนี่ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่น้ำมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วอีกแล้วกินน้ำเนยกินน้ำเนอหนาคนไม่ใหญ่นิหน่อยจะยั้งไม่อีกเลยก,ลกลินน้ำเนนะไอไอ,อ้รันนงไก่กินแล้วก็ขึ้น,ปน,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 นไปหาเลมหยาตัววะเนี่นนนยเอาเอาเอาไม่ใหญ่น่อยตกน้ำไม่ใหญ่นั่นมาอีกพี่น้องนี่กินน้ำเนกว่าหน่อยหิวคือกันนี่วันนี้จิกินคือกันได้เนี่ยเปิ้กกินเลยกินเลยคออิ่มแล้วท่านหนาขึ้นไปแล้ววะสัส Sông xoay đầy chìm khỉ bạc ngoài tình ôi hiu vô hèn Lớp nhà quân phân vào Thằng ảnh lấy áo lại lợi cho quân Phân phạc xem năng cặp tuần là mấy ếp gì vậy quân nó Nè Rất là rất là rất là นี่เด้อทุกคนตุ่มอื่นใส่ใบมะขามอ้อนเฮษเศษบๆอยู่ไ้อยู่หน้าตุ่มอึื่นอยู่ไหอยู่หน้าเด้อคนเด้อเออๆๆอ จะแด้ปบบพี่น้องอึ่งเผากับอึ่งอย่างได้เด้ทุกคนอาหารบ้านเฮาต้มอึ่งแล้วก็จำเจียมาคิกนี่ได้ทุกคนอ่ะอื้อ พีน้อขามันพี่น้องมาเด้อมาเด้อเด้อเจีวพี่แคะแคะมี่ลกินอืงไข่อืงไข่ค่ะแถวบ่แม่สบายดีพี่น้องมาเด้อกินต้มเอืองต้เอืีงเล้กพี่น้องมเด้อต้เอองไปหัวปีแล้วปีสนอฮะกับพ้นตเจ้าเตือที่ที่สองนะที่สองมาจยวพี่จ้ะ ทังอย่างก็มีได้พี่น้องถ้าจริมากินอึ้งเผาเพราะว่าไม่ใครนี่ยงกายยู่หน้าพี่น้นองแคร์ครับไม่มาจาับแล้วจับไหมจับจำได้ไหมได้อืออืออือก,ก,กินกินสักวันแค่ไหนจับจับก่อนเนอะ งานเกยวที่เจอทานกอนจะดินเจดอดอนนะสมอซา,าลูกบ้าน,นมมเมาเกคนมาหน้าเนะาะจัเสียโอากา,าหรลอพี่น้องอมไ,ไมกับใครมันเวียนไปเวียนมาเลยพี่น้องวันเวลากพันเปลี่ยนไวๆนะทุกคนเป็นหนแหลมลยงเรื่อ,อ,เอไงเทียวเหเจหน้านะก็ขึ้นเขาอยู่นะเนาะึ้นเน่ะเนาะขึ้น่ขาเอาแม่ไหมเด็กๆตัวไหนไม่ขยขยจะสดหน้าเคะ เนองเคยกินเองอยู่แบนั้นมึงก็เนี้ยแต่เนาะหาเพี้เนาะเขาเจ้าคล้ายอะแม่ต้องใช้กบค่าแซนหาแบบช่องไหลปลายพี่นนอะชิดตัวกับหัวไหลแล้วเจ้าพอมันนักใครอะอือม่น่าชิดตัวอืออย่างต่วนเนาะร้ายแล้ว เรื่องเมือดชื่อเนี่ยการทอไปไปงมประจับการทอดประจับไปหน่อยไปว่าไปงุ่มเอยู่ใส่ซีมสมนึ่งเนาะนเรื่องหอนะองงมักซิมสมใส่ใบกระโดดน,นะมม่ใบกระโดดมันกัเปอวไว้เลยอเปอไหวเรอเพอ,อคุม่นนะ่ด้ นมานตกับเขาม่หยาดเลยนะคุณ่เชานุ่แนนค่แนนุ่งอันนกแค่มันก็นนนกกปิดม่ะมืองหน้ากับมันนางจะยกมัานวยไม่มีขาวตาแม่วิวิใส่ไวิ่ใส,ส่เดี๋ขอ ดังไฟอุดจอองถ้อ้อนอ่ะดัง,งไฟอุดจอคองตัวเสียมแกปบ๊จะต้เมเนื้อใช่ไหมมันสมเลยพอเรากินอยู่หน้าม <c oughs> ันแฉะอยูเหือไม่นเสริอ่ะอืมพี่น้องนะมาอาตัว้ว่าใครนะันตัวี้อืมนตัวนี้ใครจิบ <c oughs> หรืออันตัวนี้ดีกว่า นี่เห็นไข่แล้วนี่ทุกคนเด้อะดิบสกินให้เบ่งนี่ไหมเอาเบิ่งอะไข่แล้วทุกคนขไคนข่แก่แล้วเนาะนำอึ่งไข่แบบสดน้ำนด้วย